สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารผลหารและเศษที่ตัวตั้งสองหลัก ตัวหารและผลหารหนึ่งหลัก โดยวิธีหารยาว แต่วันนี้จะเป็นการหารที่เหลือเศษแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆ มาเลย มาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะครูเรมีคลิปวิดีโอจากสสวท โครงการสอนออนไลน์โปรเจกต์ 14 มาให้นักเรียนได้ร่วมศึกษากันด้วยนะคะ เด็กๆตั้งใจดูวิดีโอนี้นะคะ
ชดา นักเรียนทราบไหมคะว่า ขนมของครูเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย นักเรียนลองช่วยกันนับดูสิคะ ขนมมีทั้งหมด 5 แถว แต่ละแถวมี 7 ชิ้น ใช่แล้วค่ะ 5 คูณ 7 เท่ากับ 35 ครูมีขนม 35 ชิ้นค่ะ ทีนี้เนี่ยครูจะนำขนมเหล่านี้ไปจัดใส่กล่อง กล่องละ 4 ชิ้นค่ะ นักเรียนคิดว่าครูจะจัดขนมได้กี่กล่อง และเหลือขนมกี่ชิ้น จะหาคำตอบได้อย่างไรคะ การจัดสิ่งของออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันแบบนี้ เราจะใช้วิธีการหารนั่นเองค่ะ แล้วจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ 35 หารด้วย 4 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เก่งมากเลยค่ะนักเรียน แล้วเราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ เราลองมาหาคำตอบโดยใช้แผนภาพประกอบกันค่ะ เรามาช่วยกันจัดขนมใส่ลงไปในกล่อง กล่องละ 4 ชิ้นค่ะ กล่องที่ 1 ใส่ขนมไป 4 ชิ้น กล่องที่ 2 ใส่ไปเลยค่ะ 4 ชิ้น กล่องที่ 3 ใส่ขนมค่ะ กล่องที่ 4 ใส่ขนมลงไป 4 ชิ้น เรายังเหลือขนมอีกเยอะเลยนะคะ มาช่วยกันจัดต่อเลยค่ะ กล่องที่ 5 ใส่ขนม 4 ชิ้นค่ะ กล่องที่ 6 ใส่ขนมอีก 4 ชิ้น กล่องที่ 7 ใส่ขนมอีก 4 ชิ้น และกล่องที่ 8 ใส่ขนมอีก 4 ชิ้น เหลือขนมอยู่ 3 ชิ้นใช่ไหมคะ จะจัดใส่กล่องได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะใน 1 กล่องเนี่ยจะต้องมีขนม 4 ชิ้นเท่าๆกัน ดังนั้นเราจัดขนมใส่กล่องได้ทั้งหมด 8 กล่อง และเหลือขนม 3 ชิ้นนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้เรายังสามารถหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารได้ด้วยค่ะ 4 คูณจำนวนใดแล้วได้ผลคูณเท่ากับ 35 คะ นักเรียนลองคิดดูค่ะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก 4 คูณ 8 เท่ากับ 32 4 คูณ 9 เท่ากับ 36 ไม่มีจำนวนใดคูณกับ 4 แล้วได้ผลคูณเท่ากับ 35 เลย ดังนั้นเราจะเลือกจำนวนที่ได้ผลคูณไม่เกิน 35 นะคะ จาก 4 คูณ 8 เท่ากับ 32 35 ลบ 32 เท่ากับ 3 ดังนั้น 35 หารด้วย 4 ได้ 8 เศษ 3 ค่ะ ทีนี้นักเรียนช่วยบอกครูหน่อยได้ไหมคะว่า ตัวตั้งคือจำนวนใดเอ่ย ใช่แล้วค่ะ 35 นั่นเอง เอ๊ะแล้วตัวหารล่ะคือจำนวนใด เก่งมากเลยค่ะ 4 นั่นเองค่ะ แล้วผลหารล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ 8 นั่นเอง แล้วก็มีเศษด้วย เศษเป็นเท่าไหร่คะ ใช่แล้ว 3 นั่นเองค่ะ
เด็กๆได้เรียนการหารโดยใช้การจำแนกแบ่งรูปออกมาแล้วนะคะ แต่วันนี้ครูเรจะให้เด็กๆมาเรียนเรื่องการหารโดยใช้วิธีการหารยาว เด็กๆมาลองทำนะคะว่าจะเหมือนหรือแตกต่างจากการใช้รูปภาพอย่างไรมาดูตัวอย่างที่1กันเลยค่ะ 17 หาร 3 เราเรียก 17 ว่าตัวตั้ง เรียก 3 ว่าตัวหาร เราจะหารโดยวิธีการหารยาว เครื่องหมายหารยาวหรือว่าหลังคาบ้านมาแล้ว เจ้าของบ้านคือ 17 และช่างคือ 3 ช่างมาซ่อมหลังคาขึ้นไปบนหลังคาไปเจอกับ 1 3 มากกว่า 1 หาร 1 ได้ 0 ครั้ง จาก 1 ตัวเดียวก็กลายเป็น 17 3 คูณอะไรได้ 17 เด็กๆท่องสูตรคูณแม่ 3 ค่ะ 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 คูณ 6 ได้ 18 สังเกต 18 มากกว่า 17 เราจะใช้ 3 คูณ 6 ไม่ได้นะคะ เราจึงใช้ 3 คูณ 5 เด็กๆใส่ 5 ไว้ด้านบนให้ตรงกับเลข 7 นะคะ 3 5 15 ใส่ 15 ไว้ด้านล่าง นำ 17 ลบ 15 7 ลบ 5 เหลือ 2 1 ลบ 1 เหลือ 0 ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือ 5 เศษ 2 นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 2 33 หาร 5 โดยวิธีการหารยาว เจ้าของบ้านคือ 33 ช่างคือ 5 ช่างขึ้นไปซ่อมหลังคาบ้านไปเจอกับ 3 5 มากกว่า 3 หาร 3 ได้ 0 ครั้ง จาก 3 ตัวเดียวก็กลายเป็น 33 5 คูณจำนวนใดได้ 33 เด็กๆก็ต้องท่องสูตรคูณแม่ 5 อ้าว 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 คูณ 7 ได้ 35 35 มากกว่า 33 ใช้ได้ไหมคะ ไม่ได้ นักเรียนจึงต้องใช้ 3 ใช้ 5 คูณ 6 อ้าว 5 คูณ 6 ใส่ 6 ไว้ด้านบนให้ตรงกับหลักหน่วย 5 คูณ 6 ได้ 30 นำ 33 ลบ 30 3 ลบ 0 เหลือ 3 3 ลบ 3 เหลือ 0 0 ตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือ 6 เศษ 3 นั่นเองค่ะ 39 หาร 8 เจ้าของบ้านคือ 39 ช่างคือ 8 ช่างขึ้นไปบนหลังคาไปเจอกับ 3 8 หาร 3 ได้กี่ครั้ง เด็กๆสังเกตค่ะ 8 มากกว่า 3 หาร 3 ได้ 0 ครั้ง จาก 3 ตัวเดียวก็กลายเป็น 39 8 คูณอะไรได้ 39 เด็กๆท่องสูตรคูณแม่ 8 อ้าว 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 คูณ 5 40 เกินไหมคะ เกิน ดังนั้นเด็กๆจึงใช้ 8 คูณ 4 8 คูณ 4 เท่ากับ 32 ใส่ 32 ไว้ด้านล่างค่ะ แล้วนำ 39 ลบ 32 9 ลบ 2 เหลือ 7 3 ลบ 3 เหลือ 0 ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือ 4 เศษ 7 นั่นเอง อ้าว เด็กๆสังเกตตัวเศษแต่ละข้อที่ผ่านมา เขาบอกว่าตัวเศษจะต้องมีค่าน้อยกว่าตัวหารเสมอ เศษของข้อนี้คือ 7 น้อยกว่าตัวหาร 7 น้อยกว่า 8 จริงไหมคะ จริง อันนี้คือข้อสังเกตในการทำแต่ละข้อนะคะเด็กๆมาดูชวนคิดลองทำวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดที่ 8.2 หน้าที่ 7 ค่ะ เด็กๆลงมือทำได้เลยนะคะ